กองเรานี่หนึ่งและกันนะครับผม วันนี้มี2 0 0ท่านแล้วกันน,นะครับผมครับผมวันเกิดใครอะอะไรนะยังไม่ได้ปักเทียนอ้าวไปเอาเทียดนด้านนู้นมาก่อนคร<อ><อ><ม>ับปลายไส้แล้ว baby, baby. อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ปักเทียนเลยโอ้ทอะไรอีกรอบอีกรอบพี่โบช ช้าเหลือเกินเดี๋ยวก็โดดต่อยซะดิเยอะยยาโอ้ยเพื่อนด้วยอ่าเด็๋ยวอกรอบเด็๋ยวอกรอบนะครับผมขออนุญาตขอบคุณแคนบูร์กิแยนแล้วกันนะครับผมที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ร่วมสนุกกับเราแล้วกันนะฮะขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้แล้วกันนะครับผม มีวันดีๆของสองท่านใช่แล้วนะครับของทางพวกเรานะครับมีปารุษนะครับมือกองแล้วก็น้องนุกกันด้วยนะครับทางด้านของทีมงานน้องโบนภพก็มีก็มีเช่นเดียวกันครับน้องคนเล็กที่สุดในวงใช่ไหมครับคนเล็กน้องคนเล็กน้องจีนน้องจีนนะครับผมโอ้โหแม่เหมือนรู้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่โบนะครับได้จุดเทียนสักนิดหนึ่งละกัน Birthday you. Hey, birthday. Birthday. ได้จันศักชัยอวยพรด้วยแล้วกันนะครับผมอะเดี๋ยวให้น้องจีนนะครับแล้วก็ปารุดรวมไปถึงน้องนุ๊กด้วยได้อธิษฐานสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเป่าเค้กเป่าเค้กกันด้วยนะครับขอใช้พื้นที่ตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วกัน,คร,นครับผม,ผม ก็ส่งท้ายกันไปนะครับกับบรรยากาศนี้นะครับผมขออนุญาตพี่ๆทุกท่านกันด้วยนะครับรำลากันไปกับเราในค่ำคืนนี้ด้วย Happy Birthday to you ใครล่ะไม่ต้องไอ้ศักดิชัยมันกระซิบมาโอ้อ่ะนะครับเดี๋ยวผมนะครับขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับในการส่งมอบคำอวยพรกันด้วยและกันนะครับก็ขอให้ทั้งสท่านเลยนะครับสคนนะครับมีความสุขมากๆ นะครับผมคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนากันด้วยเจริญรุ่งเรืองนะครับในกิจการหน้าที่การงานสําหรับน้องจีนนะครับผมขอให้นะครับมีเพื่อนเพื่อนที่ดีนะครับผมเพื่อนรักเพื่อนหลงนะครับมีแฟนนะครับแฟนรักแฟนหลงนะครับผมในส่วนของปารุษนะครับแล้วก็น้องนุกนะครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆด้วยแร้วกันนะครับผมจะิญรุงเรืองในกิจการหน้าที่การงานมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแฮปปี้แฮปปี้หาที่แฮปที่นี่หาที่ปีกันเองแล้วกันนะครับไอ้บ้า นะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้พื้นที่ตรงนี้กันด้วยนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับน้องจีนนะครับปารุษแล้วก็น้องนุกกันด้วยนะครับ Happy birthday, yeah.